สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมโพสต์กลุ่มนะครับ โพสต์กลุ่ม ถามว่าโพสต์กลุ่ม เขาก็ใช้สคริปต์โพสต์ทุกกลุ่มกันได้อะไรเงี้ย ทำไมไม่ใช้ต้องมาใช้โปรแกรมทำไม โปรแกรมนี้มีข้อดีอยู่ที่ว่า คือก็เลือกเลือกเฉพาะกลุ่มที่เราต้องการจะโพสต์บางทีกลุ่มอ่ะบางกลุ่มอ่ะเราเออเราเป็นกลุ่มงานไงแบบอยู่ในห้องคุยงานคุยอะไรกันอยู่กับพวกอาจารย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการรบกวนถ้าเราใช้พวกสคริปต์พวกนั้นนะครับ ก็มีข้อดีแตกต่างกัน อันนี้ก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วย ตั้งเวลาในการโพสต์อ่ะ เอ่อ อย่าง อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันเนาะ อธิบายข้างในที ครับ อันนี้ก็ ไอ ดี ก็ผมใส่มาให้แล้ว ไม่ต้องไปใส่มันหรอก ถ้าลบแล้วก็ใส่ตามอันนี้เลยนะครับ noobradio dot com นะครับ รหัสผ่านก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยครับ ไม่ได้ต้องการให้แบบใช้คนเดียวหรอกครับ ทำมาแจกครับ โอ้ย กดผิด ครับ ใส่ตามไปเลย Enter ไป ครับ ก็จะมาหน้าต่างที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี กลุ่มของเรานะครับ เป็น ไอ ดี กลุ่มที่ว่าเราจะจะโพสต์นั่นเองนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันจะต้องออกจากระบบนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็เข้ารหัสผ่าน Facebook ที่เราจะโพสต์ปกติของเรานะครับ อ่า ครับ มาแล้วครับ ก็หลังจากเข้า เข้า อ่า รหัสผ่าน Facebook ของเราไปนะครับ ก็จะมาที่หน้าเฟซเราครับ ก็อย่างแรกเราก็ต้องไปหา ไอ ดี กลุ่มของเรา ไอ ดี กลุ่มที่เราจะโพสต์อ่ะ ผมเอากลุ่มนี้แล้วกัน กลุ่มผมนี่แหละ ถ้าเป็นบางกลุ่มนะครับ มันจะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเลข ก็คือ ไอ ดี ของกลุ่มนั่นแหละครับ ก็สมมติกลุ่มอะไรกลุ่ม กลุ่มพี่บาสแล้วกัน ครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือ ไอ ดี กลุ่มครับ แล้วก็ copy ไป copy ไป แล้วก็วาง enter ไปครับ เนี่ยครับ ก็คือ list นะครับ ใส่หนึ่งครั้ง โพสต์หนึ่งครั้ง ถ้าเราใส่เยอะๆ ก็โพสต์หลายๆครั้งนั่นแหละครับ อย่าง ไอ ดี ที่เป็นกลุ่มทำไง ก็นี่ครับ โอ้ย อันนี้เป็นเพจผมนี่หว่า ผิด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  <laughs> อ่า อันนี้กลุ่มผมก็ตรงนี้มันจะไม่เป็นตัวเลข เราก็ก๊อปมาตั้งแต่ตัว G ครับเนี่ย ตัว G ถึงตัวท้ายเลย ลอกมา ก็ Control V วางนะครับ ปกติ Enter ไป โพสใส่หนึ่งครั้ง โพสหนึ่งครั้งอย่าลืมนะครับ ก็สมมุติถ้าใครสามารถประยุกต์ได้ว่า เออ มัน อ่า อยากให้โพสหลายๆครั้งได้ไหม ก็สำหรับใครที่มีโปรแกรมพวก อ่า ฝัดคอมเมนต์ ฝัดอะไรเงี้ย มันก็สามารถนำมาประยุกต์กับโปรแกรมนี้ได้ เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าผมก็ว่าจะทำไว้ในโปรแกรมนี้เลยเพื่อสะดวกเนาะ จะไม่ต้องไปหาโปรแกรมอื่นมา สมมุติถ้าผมจะ เอ่อ อยากจะอย่างของผมอะเป็นเป็นเมาส์ macro ใช่ไหมผมก็ตั้งค่าไว้ อันนี้ผมก็ไป copy มานะครับ เอามาวางปกติ ครับ enter ไปอย่างเงี้ย แล้วผมจะเปิด macro อะให้มันรัวๆอย่างเงี้ยครับ มันสะดวกนะครับ เนี่ยใส่หนึ่งครั้งโพสหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เรามาลองกันดีกว่า อันนี้ก็คือข้อความที่เราจะโพสต์ไปสมมติว่า test นะฮะ T E S T นะครับผม อันนี้คือความไว ความไวในการโพสต์นะครับ อันนี้ผมลืมบอกว่า อันนี้ก็คือสามร้อย ต่อ หนึ่งนาทีนะฮะ สามร้อยต่อหนึ่งนาที ครับ ก็ถ้าหกร้อยมันก็จะเป็นสองนาทีอะครับ แล้วก็เอาไปคิดกับพวกเวลาที่เราจะโพสต์เอ่อสองนาทีโพสต์หนึ่งครั้ง นาทีเดียวโพสต์หนึ่งครั้งตามกลุ่มตามอะไรต่างๆ แล้วก็ใส่อันนี้อย่าลืมใส่นี้ไปด้วยนะครับผมก็ ถ้ายี่สิบก็คือตัวเลขน้อยอ่ะมันก็จะไวครับ ตัวเลขน้อยมันก็จะโหลดไวมากเลยโหลดกันมันก็จะโหลดไวโพสต์ไวอะไรเงี้ย มันจะไม่ดีตรง ถ้าเกิดเราโพสต์ไวเกินอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการโดนบล็อก โพสต์กลุ่มได้นะครับ เสียงก็ตั้งไว้สักสามร้อยปกติก็ได้นะครับ แต่ว่า โพสต์แรกของผมก็คืออยากจะลองก็โพสต์ฝนตก อยากจะลองก็สามร้อยยี่สิบก็ได้อ่ะยี่สิบโพสต์ไวดีนะครับ ก็มาลองกัน อ่าคลิกเริ่มไปครับ อ่านะครับสังเกตนะครับเห็นไหมมันจะโพสต์ของมันเองนะครับ เราก็เช็คได้นะครับ เนี่ย มันจะมาโพสต์เห็นไหมครับเดี๋ยวนะรอดูเฟซก่อนนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วนะครับ test นะครับเนี่ย นะ โพสต์ ก็อยู่ที่ความไวในการเราตั้งนะครับ จะทำอะไรกดหยุดทุกครั้งครับ โอ้โหฝนตกหนัก มากๆครับเอ่อ ที่ผมบอกว่าสคริปต์ปั๊มอ่ะ มันก็ดีนะไอ้บอกสคริปต์ปั๊มสคริปต์พวก โค้ดอ่ะ มันก็ดีนะครับ แต่ว่า ยังไงมันตั้งเวลาไม่ได้ครับ นี่ก็คือข้อดี แล้วก็กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เลือกได้ไม่ไปยุ่งไม่ปนกับงานไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติเรามีเออพวกกลุ่มอย่างจะขายดีเกมอะไรก็ เนาะก็เลือกเลือกเข้าไป เก็บไว้ครับ เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าก็อาจจะพัฒนาตัวโปรแกรมให้ดีกว่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะใช้เป็นเนาะ ตรงนี้ก็ถ้าอยากให้มันเนี่ยหนึ่งนาทีก็สามร้อยไป ปกติของเรา ครับก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากมาโชว์โปรแกรมเฉยๆเป็นโปรแกรมฝึกเขียนเล่นๆนะครับ ไม่ต้อง อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะก็แจ้งมาได้นะครับ เนี่ยครับคลิกที่ผู้พัฒนาโปรแกรมมันก็จะเด้งมาที่เฟซผม ก็แจ้งได้ปัญหาโปรแกรมที่เจอคืออะไรก็จะได้พัฒนาไปเป็น วี สอง วี สาม อะไรต่อไปนะครับ เป็น อันนี้เป็นวีแรกก็ฝึกเขียนเล่นๆเนาะ ดูตามเขาอันก็เขียนไปเรื่อยๆอาจจะทำโปรแกรมอื่นมาผสมก็ได้นะครับ ก็รอต้องรอซีซั่นหน้าครับ